ยังไงโทษที พอดีพูดเรื่องถูก นะ แล้วลูกน้องเป็นไง ทำไมอ่ะ ลูกน้องเยอะ
รายงาน นี่น้องคนนี้เป็นคนประสานงานกับทาง
อันนี้คือระยะรอบอาคารแต่ถ้ามีฉุกเฉินก็หนีได้ถูกป่ะ
ได้
ไม่ได้ไม่ได้ติดดึงตาถูกป่ะ
ค่ะไม่ได้ อันนี้คือย้ายเข้าย้ายเข้าย้ายออกได้
อ่า โอเค
คือ คุยกันตั้งแต่กลางปีที่แล้วอะค่ะว่าเออ timing มันต้องลงตัวแล้วก็ประสานงานกับเขตปทุมวันที่ลงตัว
อ๋อ
ติ๊กเขาเป็นคนประสานให้
สวัสดีครับ แล้วขอเขตอะไรเนี่ย เขตอะไรนะ ก็ดีไหมที่เขาอยู่บางรักเขาอยู่นะ ดีไหมตรงนี้ เออ ว่าไง
ตอนเนี้ย
ได้ร้อยล้านเลย เลย
ต้องรับบริการคืออย่างนี้ค่ะ
อาจารย์ก็บอกว่า
เรามีทั้งหมดอ่ะยี่สิบเอ็ดสล็อตยี่สิบเอ็ดสล็อตเสร็จเนี่ย ตอนเช้าเนี่ยไม่เต็มตอนเช้ามันได้สักห้าหกอันแต่ว่าเมื่อกี้นี้มีการศึกษาแล้วเราก็บอกว่าลองดูสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะให้ข่าววิ่งออกไปก่อนคราวนี้ถ้าเกิดว่ามีเพิ่มขึ้นน่ะเราขยายได้อยู่แล้วแต่ว่าของเราแค่พอเราทำสล็อตแล้วเราก็อยากให้เต็มก็คือถ้าเกิดว่า
ไม่ได้เก็บตังค์เนี่ย
ไม่ได้เก็บตังค์ค่ะเรา
แต่ควบคุมคุณภาพถ้าไม่ดีก็อย่าให้อยู่ ควบคุมเวลา
คือตอนนี้
แล้วมาจากไหนกัน
ส่วนใหญ่จะแถว
ได้ โอเคอ่ะลองลองถ่ายก็ดีนะไลฟ์หน่อย
เราทำพิธีเปิดสักนิด
เอาดิเอาดิ
เอามาค่ะมา
ที่ดีเปิด
ไหนเอ่ย
แต่ต้องระวังมันเลอะเทอะนะเอามายัง
พร้อมครับห้าสี่สามสองห้าสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์นะฮะ
อ่าเกิดอะไรขึ้นฮะอาจารย์นะ
ก็เป็น ตัวอย่างที่เราเคยพูดว่าเป็นเมืองแบ่งปันนะ
ครับ
จริงแล้วเราพูดถึงหาบเร่แผงลอยใช่ไหมที่บางทีเราไปอยู่บนพื้นที่สาธารณะ
ครับ ครับ
แล้วก็ไปกีดขวางทางเดิน
ครับ
แล้วดูแล้วจริงๆแล้วถ้าเกิดดูในตึกที่เอกชนต่างๆก็จะมีพอมีพื้นที่ว่าง
อ่า
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยแบ่งปันให้พี่น้องหาบเร่เนี่ยขึ้นมาข้างบนออกจากทางสาธารณะ มาขายได้แต่ตรงนี้เป็นที่ที่เว้นที่เราเผื่อรถดับเพลิงวิ่งนะ
ครับ
หาบเร่เนี่ยเขาไม่ได้มาเป็นปักหลัก
ครับ
คือถ้าเกิดมีอะไรเขาก็สามารถขยับได้ก็เป็นเหมือนมาวางชั่วคราว
ครับ
ถ้าเกิดเราแบ่งปันตรงนี้ผมว่าก็จะดึงคนออกจาก พื้นที่สาธารณะ
ครับ
เข้ามาสู่พื้นที่เอกชนเอกชนเองก็สามารถดูแล ความเป็นระเบียบเรียบร้อยได้แต่ว่ากำหนดว่าเข้ากี่โมงออกกี่โมงรูปแบบเป็นยังไง
ครับ
แล้วก็ยกระดับแล้วก็ในการคนที่มาซื้อก็จะได้คนทำงานในตึกกันแหละ
ครับ
เพราะบางทีคนทำงานในตึกเนี่ยไม่สามารถซื้อของในห้างกินได้ทุกวันหรอก
ครับ
นะก็อาจจะต้องมาพึ่งหาบเร่แผงลอย ซึ่งเราเห็นในออฟฟิศแหละว่าจริงแล้วคนลูกค้าของหาบเร่แผงลอยคือคนทำงานในตึก
อา ครับ
ที่อาจจะต้องราคาอาหารที่ราคาไม่แพงมาก ก็เป็นเหมือนช่วยเหลือกัน
ก็ กระตุ้นเศรษฐกิจด้วย
อันนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งอ่ะน้องนัน น้องนันนี่เป็นน้องเลยนะสนิทกันเลยที่นันก็เป็นเจ้าของไอเดียชื่ออะไรนะเฮลโหล
เฮลโลฮาเร่ค่ะเฮลโลฮาเร่ค่ะ
หาบเล่ ก็จะแบ่งปันตอนนี้มีกี่เจ้า
ตอนนี้มีทั้งหมดสิบเก้าเจ้าค่ะ
เก้าเจ้า
เรามีสล็อตจริงๆยี่สิบเอ็ดเจ้าอะค่ะ
ท่านผอเขต นี่ผอเขตปทุมวัน
อา
ก็ช่วยเลือกมาจากไหนนะตรงนี้
เรื่องมาจากอ่าแก้ปัญหาผู้ค้าที่ตลาดพลูพระรามค่ะ
ตลาดพรหมรามอยู่ใต้ทางด่วน
ใต้ทางด่วนค่ะซึ่งเป็นที่ค่ะเป็นเป็นที่ของการค้า
เป็นเป็นบุกรุกเหรอ ก็ไม่มีที่จะมาหากินละ แล้วเก็บตังค์เขาแพงไหมเนี่ย
ไม่ได้เก็บตังค์
ไม่ได้เก็บตังค์คือ
ค่ะ
อ๋อฟรีเลยเหรอครับ
แบ่งปันกัน
ค่ะฟรีค่ะ
โอ้โฮใจบุญด้วย
คือ ทางสามย่านมิตรทาวน์เป็นคนโทรเออเตรียมสถานที่ให้ค่ะ
ฟรีนะท่านผู้ชม
ก็ประสานงานกับทางเขตเขตจะเป็นคนคัดสรรร้านมาร้านค้ามาค่ะ
ใช่ เพราะจริงแล้วเนี่ยผมว่าสมมติที่ยี่สิบจุดนะสมมติว่ามีนะร้อยที่ได้สองพันเจ้าละ
ค่ะค่ะ
ถูกไหมแล้วถามว่ามันไปแข่งขันกับร้านค้าในตึกไหม
ไม่นะคะเพราะว่าคนละ segment ค่ะ
คนละ segment ใช่ไหม
แล้วก็เพิ่มความหลากหลายสำหรับคนที่มาเดินด้วยอะ
อ่า ใช่ผมก็เป็นพัฒนาคุณภาพชีวิตของหาบเร่แผงลอยด้วย สุดท้ายเราก็ไม่อยากให้อยู่บนถนนไม่ตลอดหรอกใช่ไหมก็ต้องให้พัฒนาชีวิตขึ้นมา แล้วก็มีผอเขตบางรักมาด้วยนะ
อา
หลายคนเพื่อมาดูงานทีแล้วเราก็หวังนะว่าจะเอกชนจะมาร่วมตรงนี้มากขึ้นไง
ผอ.เขตบางรักนะท่านผู้ชม
ครับ
แล้วก็จริงแล้วมันไม่ได้ที่ก่อสร้างอะไรเป็นแค่รถเข็นมาวาง ก็เป็นเหมือนรถมาจอดนี่แหละ แต่นี่เป็นรถเข็นถ้าเกิดมีอะไรฉุกเฉินก็สามารถขยับเขยื้อนได้
ครับ
เราไม่ได้แม้กระทั่งกางเต็นท์เลยนะ ก็คือให้มันขยับเขยื้อนได้ไม่ได้ไม่ได้ติดขัดติดกับเรื่องระยะเว้นรอบอาคาร แต่เอามาแบ่งปันให้คนมาทำมาหากิน
อาจารย์ครับ ผมอยู่ยานนาวา ผมอยากมาขายบ้างได้ไหมครับอาจารย์ครับ?
ก็เดี๋ยวต้องคัดเลือกหน่อยมั้ยคือเราไม่อยากให้มีผู้ค้าใหม่เพิ่มเข้ามาถูกป่ะเราอยากจะเป็นการแก้ปัญหาผู้ค้าเดิมก่อน
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อาจจะต้องเราเราต้องพยายามดูพื้นที่เราขยับขยายจากทางสาธารณะเข้ามาก่อนดีไหม
อืม ครับ
เพราะหลักการของเราเนี่ยก็คือว่าพยายามแก้ปัญหาด้วย แล้วก็ให้เขายกสาธารณะมาถ้าเกิดทุกคนกลายเป็นผู้ค้าใหม่หมดเนี่ยเราก็ไม่ได้แก้ปัญหาเมืองเดิมเพราะต้องให้ผอเขตช่วยคัดเลือกหน่อย ว่าใครมาอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายต้องมีคุณภาพดีด้วยเพราะว่าถ้าเกิดอยู่ไม่ได้ก็ไม่มีลูกค้าห้าเขาก็คงต้องปรับ
ค่ะ
เอาคนที่ขายได้มา
ค่ะค่ะดี
ดีไหม
ดีค่ะ
ท่านผู้ชมคิดไงลองดูนะแต่ว่านี่ก็เป็นรูปแบบที่เป็นระเบียบขึ้นนะ
ครับ
แล้วผมว่าหลายที่เลยเนี่ยถ้าเกิดเห็นชานเมืองจะมีอย่างนี้เยอะ
ใช่ครับ
ชานเมืองเนี่ยเขามีพื้นที่ว่าง อาจจะเป็นหน้าเซเว่นหรือพื้นที่ว่างเขาคนเขาอยู่บนนี้
อา ครับ
อาจจะเสียค่าเช่านิดหน่อยไม่แพงแต่ออกมาจากพื้นที่สาธารณะแต่นี่ในเมืองเนี่ยพื้นที่กลางเมืองแพงแต่มันก็จะมีพื้นที่พวกนี้แหละที่มีที่ว่างอยู่
ครับ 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 อืม
แล้วก็ปรับให้มันดูสวยงามได้
ค่ะ
ต้องเปิดงานไหม
เปิดงานค่ะ
ดีนัน
เปิดงานให้กับเจ้าของใจบุญ
นี่เรามากันหลายท่านนะพอท่านสิงห์มา
นะครับใจดี นะครับคุณผู้ชมครับ
ขอบคุณมากนะที่ช่วยดูแลพื้นที่เราก็พยายามแต่ที่บอกคนเดินเท้ามาก่อนแต่การเราก็ต้องดูแลคนผู้มีรายได้น้อยด้วย
แล้วก็ ครับ ครับผม
ก็พยายามเต็มที่อ่ะให้หาที่เขาพอขายได้
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวกันแต่เดินเท้าสะดวกว่าทำได้ดีหลายที่นะสีลมสุขุมวิทตอนนี้เราลุยเก้าเส้นทางนะ
ครับ
เพลินจิตทองหล่อนานา ครับก็ดำเนินการอยู่นะโอเค
วันนี้ก็มีพี่ๆเทศกิจมาดูงานหลากหลายเขตนะ
อ่ะก็เป็น
เอาเลยเปล่า
ครับ
ผู้อำนวยการสำนักเทศกิจนะท่านผู้ชมฮะเมื่อสักครู่เป็นคุณ
และต้องขอเรียนเชิญนะครับทุกๆท่านนะครับให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันนะครับท่านแรกนะครับผมต้องขออนุญาตเรียนเชิญครับท่านชัชชาติ
สุภกิจนะครับ
สิทธิพันธุ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับ ท่านต่อไปนะครับคุณสุวิทยาณสมทรงครับผู้อำนวยการเขตปทุมวันครับ
เดี๋ยวสักครู่จะเป็นการร่วมถ่ายภาพนะท่านผู้ชมครับ
ท่านต่อไปนะครับผมขอเรียนเชิญครับคุณสุภกิจบุญขันธ์ผู้อำนวยการสำนักเทศกิจครับ ท่านต่อไปนะครับผมขอเรียนเชิญคุณธีรนันท์กรศรีทิพารองกรรมการผู้จัดการสายงานพัฒนาธุรกิจ Retail Frasers Property Commercial ประเทศไทยครับท่านต่อไปครับขอเรียนเชิญคุณชัยมงคลทัดเทียมเพชรครับผู้อำนวยการอาวุโสทรัพย์ บริหารทรัพย์สินครับ และพ่อค้าแม่ค้านะครับวันนี้ที่เข้าร่วมโครงการฮัลโหลหาบเร่ครับถ่ายภาพร่วมกับท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับและก็คณะผู้บริหารครับทุกๆท่านเลยนะครับ
ขวาสุดจะเป็นผู้อำนวยการ สำนักเทศกิจนะท่านผู้ชมครับตามด้วย ผู้อำนวยการเขต ปทุมวันนะครับอ่าแล้วก็ท่านผู้ว่านะฮะ ป้ายมาแล้วท่านผู้ชมฮัลโหลหาบเร่นะฮะ
วันนี้กับโครงการดีๆนะครับที่ชื่อว่าฮัลโหลหาบเร่นะครับ
ก็มีผู้ค้าด้วยนะท่านผู้ชม
ที่สามย่านมิตรทาวน์ของเราครับ
ก็ทาง
ร่วมมือกับสำนักงานเขตปทุมวัน
สำนักงานเขตปทุมวันนะฮะเป็นผู้ที่คัดเลือก
สร้างสรรค์พื้นที่ตรงนี้นะครับ
พ่อค้าแม่ค้ามาจำหน่ายในพื้นที่
สร้างสรรค์พื้นที่ตรงนี้นะครับให้เป็นพื้นที่
ตรงนี้นะฮะท่านผู้ชม
ที่ตอกย้ำถึงวิสัยทัศน์อันดีของสามย่านมิตรทาวน์ครับ ให้พ่อค้าแม่ค้านะครับได้มีพื้นที่ในการค้าขาย กันแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะครับ ตอนนี้ ท่านผู้ว่านะครับท่านผู้ว่าก็อยู่กับเราแล้วนะครับรวมถึงคณะผู้บริหารนะครับ อันนี้เป็นภาพแรกนะครับ พ่อค้าแม่ค้านะครับก็ถ่ายภาพร่วมกันกับกิจกรรมโครงการดีๆฮัลโหลหาบเร่นะครับ อ่า ท่านผู้ว่านะครับและทุกๆท่านนะครับเดี๋ยวเราถ่ายภาพกันต่อนะครับและผมต้องขออนุญาตเรียนเชิญครับท่านต่อไปครับคุณประจวบน้อยอามาตย์ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตปทุมวันครับ และก็ท่านต่อไปนะครับผมขอเรียนเชิญครับคุณจารุวรรณงาพานิชวัฒน์ผู้อำนวยการการตลาดธุรกิจค้าปลีกครับ และตอนนี้ครับเดี๋ยวทีมงานนะครับจะส่งมอบ handbell ครับให้กับทุกๆท่านนะครับนี่ อ่ะเชิญได้เลยนะครับน้องตูนเชิญครับ เป็นกระดิ่งแห่งความสุขครับ
แฮนด์เบลก็คือกระดิ่งนะท่านผู้ชม
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเราจะทำพิธีเปิดโครงการฮัลโหลหาบเล่โดยใช้กระดิ่งเนี่ยนะครับ อ่ะเดี๋ยวชูกระดิ่งขึ้นมานะครับท่านผู้ว่าเรียนเชิญนะครับอย่าเพิ่งสั่นนะครับจะถือนิ่งๆกันสักครู่หนึ่งนะครับ อ่าถ่ายภาพเลยนะครับเชิญได้เลยครับ อ่าขอรอยยิ้มนะครับ แม่ค้าจ๋ายิ้มเยอะๆเลยนะครับ วันนี้กิจกรรมดีๆฮัลโหลหาบเร่นะครับ มอบพื้นที่ดีๆตรงนี้ด้านข้างศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์ครับให้เป็นพื้นที่ในการค้าขายเปิดโอกาสให้มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นครับ เอาเลยครับท่านผู้ว่าครับแล้วก็คณะผู้บริหารทุกๆท่านนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนับถอยหลังเป็นต้นเสียงให้นะครับจากห้าถึงหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเรียนเชิญท่านผู้ว่าและคณะผู้บริหารทุกๆท่านครับสั่นกระดิ่งเปิดงานโครงการฮัลโหลหาบเร่พร้อมๆกันนะครับเอาละครับทุกท่านครับเรามานับถอยหลังไปพร้อมๆกันครับจากห้านะครับเริ่มเลยนะครับไปครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเชิญทุกท่านครับสั่นกระดิ่งครับ
มาแล้วท่านผู้ชมฮะ
ขอเสียงปรบมือดังๆเลยนะครับโครงการดีๆนะครับที่ศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์ร่วมมือกับสำนักงานเขตปทุมวันเริ่มต้นขึ้นแล้วครับกับโครงการฮัลโหลหาบเล่นะครับท่านผู้ว่าครับแล้วก็คณะผู้บริหารอย่าเพิ่งไปไหนนะครับท่านผู้ว่ากับคณะผู้บริหารอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวให้พ่อค้าแม่ค้านะครับไปเตรียมตัวไปเตรียมอาหารกันก่อนครับและผมขอเรียนเชิญครับท่านผู้บริหารนะครับท่านผู้บริหารเขตทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ร่วมถ่ายภาพกับท่านผู้ว่านะครับและก็คณะผู้บริหารครับเชิญได้เลยครับ
อ่าเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยท่านผู้ชมฮะพิธีเปิดนะฮะท่านผู้ชม
เชิญได้เลยครับ
อ่ามากันหลายเขตเลยท่านผู้ชม
วันนี้บุคคลสำคัญครับที่มาร่วมงานฮัลโหลหาบเร่โครงการดีๆนะครับเยอะแยะมากมายเลยครับ
มากันเยอะเลยท่านผู้ชมฮะมาหลายเขตด้วยนะ อ่ะขออนุญาตถอยนิด
วันนี้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นเดือนแห่งความรักนะครับ
นิดนึงนะท่านผู้ชมครับเพราะว่าหลายท่านนะ
ศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์ครับ ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวถอดแมสนะครับถอดแมสนะครับอ่า วันนี้ทุกๆท่านนะครับทุกภาคส่วนครับร่วมมือกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆบนพื้นที่ของศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์นะครับและในครั้งนี้ก็ร่วมมือกันนะครับสร้างสรรค์ประโยชน์บนพื้นที่ที่เกิดขึ้นร่วมกับสำนักงานเขตปทุมวันครับ ทำให้มีพื้นที่ดีๆครับ ให้ร้านค้าหาบเร่แล้วก็แผงลอยครับมีพื้นที่ที่ไม่ต้องเสียค่าเช่าค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นขายกันฟรีเลยนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันละสองรอบนะครับ อ่ะเดี๋ยวเชิญนะครับท่านผู้ว่านะครับและก็คณะผู้บริหารทุกๆท่านครับ
อ่ะขายฟรีนะท่านผู้ชมครับ
ด้านในได้เลยนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า
อ่ะ ตามไปท่านผู้ชมครับไปดู
มีร้านค้าร้านอาหารอะไรนะครับที่เข้าร่วมเข้าร่วมโครงการฮัลโหลหาบเร่กันขึ้นบ้างครับ
ขายอยู่แถวไหนอยู่เนี่ย
ร้านแรกนะครับ
ขายอยู่แถวไหน
จะเป็นร้านยำนะครับร้านยำ
โอ้ยน่ากินเนี่ย แต่ต้องปูต้องปู ปูพลาสติกด้วย
อันนี้ซีปูค่ะปูพลาสติก
เพราะการเปิดนะ
ต้องปูพลาสติกนะท่านผู้ชมฮะ
ถ้าเกิดเป็นผ้าใบก็ดีเหมือนกันเหนียวหน่อย
เออเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็น
เพื่อความเป็น
แต่ชุดก็สวยชุด
ผ้าใบ
ระเบียบเรียบร้อยนะท่านผู้ชม
ด้วยไหมจ๊ะเนี่ย ดีไหมชอบไหมร้านนี้ ขายถึงกี่โมงจ๊ะ แล้วอยู่บ้านแถวไหน อยู่ชุมชนนี่นะแล้วเข็นรถมา นี่แล้วนี่เอาฝากไว้ที่นี่
ค่ะได้ค่ะ
โอเค
decoration ก็เป็นของเรา
โอ้ไข่เจียวหอมฉุยเลย
ร้านต่อไปนะครับเป็นข้าวไข่เจียวครับ
ร้านต่อไปเป็น ข้าวไข่เจียวนะท่านผู้ชม
ขายที่ไหนเนี่ย ร้อยสิบหกนะจุฬาสิบหกเหรอ อ๋อโอ้น่ากิน มีจิ๋มใช่ไหม
ราคาไม่แพงเลยนะครับแต่ละร้านครับ
โปรโมทแล้วเหรอเนี่ย
น้ำลำไยสดก็มาครับ
ขายที่ไหนเนี่ย
โทษนะครับ
อยู่อะไร เอาของพระรามแต่ที่นายตำรวจเหรอ ลูกค้าเยอะไหมผม โดนไล่ที่ยัง ขายบนถนนใช่ไหม นี่เขาแจกเอี้ยมด้วยนะ แจกเอี้ยมให้ด้วยนะ พวกเราก็มาลองชิมกันนะข้างๆที่อยู่นิติศาสตร์อยู่เนี่ย
อ่า
เดินข้ามถนนมา
อ่าเครื่องดื่มก็มานะครับกล้วยทอดก็มาครับท่านผู้ว่าครับ
กล้วยทอด ประวิตร ประวิตร กดทอง
และผู้ใหญ่ทุกท่านครับ
วิทย์นะครับ
สวัสดีจ้าปกติขายที่ไหนเนี่ย
วิทย์กล้วยทอดนะครับ เอ๊ใส่หัวกันเลยทีเดียวนะฮะ
ขายดีไหม ตรงนี้น่าจะพอได้นะเพิ่งมาขายวันแรก โอเค ดีจ้ะ ดูสะอาดสะอาดดีแล้วเนี่ย
กล้วยทอดนะท่านผู้ชม
ร้านต่อไปนะครับผัดไทยหอย
อันนี้กล้วยทอดนี้ถ้าถามว่าอร่อยไหม
ไทยหอยทอด
ทอดครับข้าวไก่อร่อยมากครับ
ต้องตอบว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้นะฮะ
โอ้ที่ขายเป็นเรื่องเวลาเลยเนี่ยอย่าให้เลอะเทอะนะเก็บไปดีนะ น่ากินนะเนี่ย วันนี้อะไรเนี่ยอ๋อมีเครปด้วย
อ่า ของคาวแล้วต่อไปเป็นข้องหวานครับ
โอ สวัสดีจ้า
เครปร้านนี้นะครับเครปแม่สมหวังครับ
นี่ลูกสาวเหรอ โอ้
ร้านเคฟนะท่านผู้ชม
ปกติขายที่ไหนจ๊ะ ตรงพระรามนะ ตรงนี้ก็ดีนะใกล้นักเรียนเลยอ่ะ ขายกี่วันแล้วจ๊ะ อ๋อ ขายดีไหมตอนนี้ นี่เอามาทานเครปนะเครปแม่สมหวัง
อ่า
ครับต่อ
หวัง
ไก่ทอดซอยเก้าโอ้โห
ไปครับท่านผู้ว่าครับไก่ทอดอร่อยอร่อยครับ
ไก่ทอดนะท่านผู้ชม
ดีน่ากินนะเนี่ย ดีแบบ น้องเพเหรอใส่ได้
อ่าแล้ว
มีผลไม้ด้วยนะ
ตรงนี้ก็มีผลไม้นะครับ
ตอนย่าได้ชื่อใครเนี่ย
อันนี้ก็มาฝากโฆษณาครับท่านผู้ว่าครับ
อ๋อ ฝากโฆษณา
ครับผมอันนี้ถุงละยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ
โอเคครับ ก็ดีต้องอย่าให้น้ำ
อ่า
หกเลอะเทอะนะ เอาที่ขายเสื้อผ้าด้วย
อ่า
อยู่แถวไหนเนี่ย อ๋อโอเค ตรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะโล่งๆมีทางเข้าทางออกด้วย
ครับเชิญทางด้านนี้เลยนะครับ สำหรับโครงการของเรานะครับมีร้านอาหารเยอะแยะเลยครับนี่
อ๋อ ทำเองอะนะ
โยเกิร์ตนะครับอร่อยอร่อย
โยเกิร์ตนะท่านผู้ชม
ดีก็ทุกคนเป็นได้ดิ
อ่า
เป็นผู้เริ่มกิจการ
เอานี้อะไรเอ่ย
อ่ะมา
แล้วก็มีลูกชิ้นหมูนะครับลูกชิ้นหมูอร่อย
มาเท่าไหร่นะ
จาน
อร่อยป้าเล็กครับ
จานควักกระเป๋าตังค์มาแล้วท่านผู้ชม
กี่ไม้เนี่ย ไม่ต้องจิ้มเลยเนี่ย
ให้แบบไม่จิ้มเลยนะ
น่ากินนะเนี่ย
รับประกันว่าอร่อยทุกร้านนะครับสะอาดถูกหลักอนามัยครับ
เอาละฮะ ที่ผ่านมามีลูกชิ้นเนี่ยสามร้านแล้วคุณผู้ชมฮะ นี่แหละครับมนต์เสน่ห์
เพราะว่า
เอา
ของหาบเร่นะ
เราตรวจสอบตามมาตรการ
อาจารย์ อาจารย์ซื้อลูกชิ้นแล้ว
ชิมเลย
สุขาภิบาลอาหารครับ
ขอบคุณครับอาจารย์
จะกินหกนะ
ของเขตปทุมวันเป็นที่เรียบร้อยครับ
ร้อนนะเว้ย
ต้องเป่าก่อนนะท่านผู้ชม
เอาเลย ชิมหน่อย
ใจดีมากเลยครับ
ร้อนนะเนี่ยคนถือยังร้อนเลยเอ้าท่านตะกร้อเชิญครับ
อ่าเนื้อน่ารักด้วยนะครับ อ่ะทุกท่านครับเดี๋ยวก็มาทานลูกชิ้นทอดนะ
มาเดินเล่นหรือมาดูสังเกตการณ์เนี่ย เอ้าเอาหน่อยไหม
ลูกชิ้นอร่อยอร่อยนะครับเนื้อหมูอร่อยอร่อยน้ำจิ้ม
นี่ไหนสกสัมพันธวงศ์ไอ้นั้น
อ่าท่านสกเขต
เด็ดๆเลยครับ
เอา
สัมพันธวงศ์นะท่านผู้ชม
ท่านผอไหมชิมหน่อยไหม ไม่เป็นไรจ้ะผมกินผมกินตะลูกนะเอาไม้มา ชิมว่าอร่อยป่ะ
อาจารย์รีวิว
ขอบคุณนะจ๊ะ อร่อยไหม ร้อนไหม เอาเอาแมวกินหน่อยไหม เอา เอานั่นอายุเอา
ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยนะท่านผู้ชมแต่
ทีเดียว
ร้อนนะฮะท่านผู้ชมฮะ
เอาเชิญครับจะหมดแล้วเอา
ไหน
อร่อยไหมครับท่านผู้ว่า อร่อยดีนะอร่อยนะดีนะ เขาดีนะทำอย่างนี้เอาพื้นที่เอกชนมา อร่อยมากครับ หมดแล้วเหรอเอาเลย จริงเหรอ ขายกี่พันไม้วันนี้
อ่าลูกชิ้นหมูอร่อยอร่อยแล้วนะครับต่อไปครับเป็นเนื้อทอดแดดเดียวนะครับท่านผู้ว่า
อร่อย
อ่ะ
ครับ อ่า
มีเนื้อหวานด้วยเหรอ
มีทั้งหมูมีทั้งเนื้อนะครับตลาดของเรามีหลากหลายครับ
ข้าวข้าวเหนียว น่าทานมาก ขายที่ไหนอะปกติ อ๋ออ๋อเหรอ
อืม
นี่โดนไล่ที่มาดิ ขายตรงที่แบบ
อ๋อ ครับ
ใต้ทางด่วนแล้วก็เขาก่อสร้างอยู่อ๋อ
อ่า
ดีมากเลย เขาไปอยู่ปทุมวันเหมือนกัน
เอาละครับคุณผู้ชมให้เขตปทุมวัน
แต่ก่อนคนขายเต็มตรงนั้นน่ะเพราะว่าเดินลำบาก ใช่ใช่ใช่ขอบคุณมากเลยนะที่ช่วยกัน ตรงนี้โดนเราไล่มาเลยคนเนี้ย เพราะตรงใต้เพลินจิตไงมันเป็นทางเดินที่ขึ้นทางแล้วคนแน่นไงก็ขอลองเขาก็ดี ท่านผอพาวันนี้เนี่ย ขอบคุณนะครับขายดีนะเอ้าพวกเราเอาอุดหนุนหน่อย
อ่ะมาอุดหนุนหน่อยนะท่านผู้ชม
อ่า เนื้อทอดแดดเดียวนะคุณ
เอา
เนื้อทอดแดดเดียวนะฮะ
ผู้ชมฮะ จากเขตเพลินจิตนะนำเสนอมา
ได้ ก็ปทุมวันนี่แหละ
เออใช่ปทุมวันใช่
ทางด่วนเพลินจิต
ครับ
ก็เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างสองเขต
ครับ
อ๋อดีครับเป็นห่วงอยู่นะพวกเรา เรื่องสงสัยยังใจหายว่าไปขายที่ไหนกันอะไรเงี้ยนะ โอเคดีครับ
อร่อยอยู่นะท่านผู้ชม
โอเคนะเอาพวกเราอย่า
ต่อไป
ฮะแต่ร้อนนะท่านผู้ชม
ลืมไหม มา
อ๋อสวัสดีเขตนะคุณผู้ชมฮะ
อย่าลืมมานะเนื้อทอดแดดเดียวนะ
นะโอ้ย
เขาก็เป็น
เหลือเต็มเลยนะ
เอาเอามาได้เลย
คุณผู้ชมรีบมานะฮะ
ต่อไปครับท่านผู้ว่าครับชอบแซ่บๆไหมครับ
นี่จะหมดนะฮะยำมาม่า
ร้านยำครับ
อ่ะ ร้านยำมาม่านะท่านผู้ชม
มีหลายยำเลยนะครับ
ยำมาม่าไงมาเดิน ขายที่ไหนเนี่ยปกติ อ๋อตรงนี้นะโอเคเรียบร้อยมาดูบัตรดิเขาเขียนว่าไง
นี่ดูบัตรท่านผู้ชมมีมีบัตรหาบเร่
อ๋อร้านยำ
ฮาโรหาบเร่ด้วยนะฮะท่านผู้ชม
ต่อไปต้องมี คิว อาร์โค้ดบ้าง
อ่า
นะ ระบุว่า
อ่ายำแซ่บๆผ่านไปครับต่อไปครับเป็นขนมจีนน้ำยาป่าคุณนวลครับ
น้ำยาป่า ไม่ทำ คิว อาร์โค้ดนะน้ำปลา อ๋ออ๋อเนื้อยาป่าอันนี้ขนมจีนน้ำยา
อ่าและนี่นะครับกุ้ยช่ายอาม่าครับ
ได้อาม่า นี่ก็อยู่ตลาดสามย่านใช่ไหมเนี่ย
กุ้ยช่ายอาม่านะท่านผู้ชม
อ๋อดีไหมราคา ทางไหนขายดีกว่าอย่างทอดหรืออย่างนี้ ขายดี อ๋อดีครับ ขายดีๆนะ ขอบคุณนะครับ นี่ก็เป็นรูปแบบหนึ่งที่น่าสนใจ
เชิญเลยนะครับนี่แหละครับก็คือโครงการดีๆฮัลโหลหาบเร่นะครับ เดี๋ยวเชิญท่านผู้ว่านะครับแล้วก็คณะผู้บริหารทุกๆท่านนะครับ
โอ้ มันแก้วใหญ่อย่างเงี้ย
อ่ะ
แก้วอะไรเนี่ย
เดี๋ยวนั่งทานอาหารช้อปปิ้งกันได้ครับบริเวณตรงนี้ได้
อาจารย์ควักกระเป๋าตังค์มาแล้วท่านผู้ชม
สี่สิบ
เลยนะครับ
ห้าสิบ
พื้นที่ดีๆนะครับที่ทางศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์ครับ
ขอบคุณนะครับ มาสามใหญ่เยอะดีนะ
เราสรรสร้างเราสร้างสรรค์นะครับด้านข้างฝั่งซอยจุฬา
ขอบคุณนะครับ
สี่สิบสอง ครับให้เป็นพื้นที่คลังแห่งอาหารและการเรียนรู้
เพิ่งดูเด็กกินน้ำหวานไป เฮ้ยแล้วตลกดีนะ
ในการตอกย้ำถึงวิสัยทัศน์อันดีนะครับ
ที่เด็กจำได้ป่ะจะเห็นป่ะที่เด็กกินน้ำหวานอ่ะ
ที่เราพร้อมที่จะช่วยเหลือชุมชนใกล้เคียงตรงนี้
อ้าวเหรอ เป็นคลิปไปที่สวนลุม
ให้เป็นประโยชน์สูงสุดนะครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้ครับ
ไปเดิน เออแล้วเด็กถามว่าเด็กอยากจะปรับปรุงอะไรไหมเด็กบอกว่าอยากจะปรับปรุงคืออยากให้กินน้ำอัดลมตอนกลางวันได้ตอนหลังมีน้ำอัดลมอยู่ลิตรนึงอ่ะเป็นเด็กชอบกินน้ำอัดลมตลกดี ดีมากครับขอบคุณท่านผู้บริหารทุกท่านนะ แล้วจะขยายผลต่อไหมนัน
ไปดูกันไหมท่านผู้ชมฮะ
ขยายผลต่อยกมือพื้นที่
คลิปที่อาจารย์ไปถ่ายที่สวนลุมนะท่านผู้ชมแล้วก็มีน้องท่านหนึ่งนะตัว
อ๋อ
ตะมุตะมินะท่านผู้ชม ในกระเป๋าหลังมี น้ำอัดลมอยู่
นิดหน่อยอ่ะคือไม่ต้องเยอะหรอกว่า
น่าจะขวด ขวดลิตรนะท่านผู้ชมครับ
อย่างอันนี้อย่างนี้ก็ได้ผลแล้วล่ะอย่างเงี้ยเมื่อกี้คนนั้นเราเราไล่มาจริงเลย
อ่าเห็นไหมคนมายามายกคอมเมนต์น้องน้ำเขียวนะ
เออไล่มาตรงนี้เลย คนที่อยู่ใต้ทางด่วนอ่ะ
ยกน้ำเขียวสดนะ
เออมาอยู่นี่เลยเราก็เป็นห่วงกันนะ คือเห็นแม่ค้าที่โดนจริงๆตรงช่วงเพลินจิตน่ะ ใต้ทางด่วนซึ่งแบบตอนก่อนมีแม่ค้าเยอะมากเลยแล้วมันกีดขวางทางเดินเราก็พยายามบอกว่าเออหลบไปเราจะไปถ่วงกันนะว่าเขาจะไปขายที่ไหน ก็ดีที่เขามาที่นี่คนหนึ่งเออที่เหลือก็จะเข้าไปในซอยดวงพิทักษ์ที่เป็นทางใต้ทางรถไฟไป เดี๋ยวก็เป็นห่วงทุกคนนะแต่ว่าก็ต้องพยายามหาทางเพื่อให้เมืองมันมีระเบียบเรียบร้อยขึ้นก็หวังว่าจะมีเอกชน ที่ร่วมโครงการเมืองแบ่งปันนี่แหละให้มากขึ้น อย่างเมื่อเช้าก็ไปตรงโครงการหนึ่งโครงการก่อสร้าง ซึ่งตอนเช้าโหผมว่ามีคนมาขายหาบเร่เต็มโครงการเลย เราก็บอกเจ้าของโครงการว่าเฮ้ยคุณจัดที่ข้างในโครงการได้ไหม เพราะว่าคนที่มาซื้อคือคนงานก่อสร้างคนนั้นแหละ ใช่ไหมแล้วก็มันก็เหมือนกับเขาก็เป็นคนรายได้น้อยทั้งคู่แหละทั้งคนขายคนซื้อเจ้าของโครงการก็ตกลงว่าจะจัดที่ในโครงการให้เอาหาบเร่ที่อยู่ฟุตบาทเนี่ยไปเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปดูหรือว่าเดี๋ยวไปดูที่ว่าเขาจัดเรียบร้อยไหมแต่ยังไม่บอกชื่อโครงการนะ
ก็เหมือนเป็นแคนทีนข้างใน
อ่าก็คือว่าคือก็ปรับไปสุดท้ายคนงานก็ซื้อของราคาไม่แพงไม่ต้องมาเดินไปซื้อของไกลพ่อค้าแม่ค้าก็มาขายได้แล้วก็จัดที่ในโครงการนี่แหละนิดนึงแล้วก็ขายช่วงเช้าหรือช่วงเย็น พอช่วงสายๆก็ออกไปก็ไม่ได้เกะกะอะไรเงี้ยผมว่าคือแนวคิดเนี้ยมันจะทำให้คนออกจากพื้นที่สาธารณะไปสู่พื้นที่ที่เป็นเอกชนมากขึ้น ก็ถ้าเกิดทุกคนช่วยช่วยร่วมมือกันเนี่ยผมจะว่าพื้นที่สาธารณะมันมีจำกัดไง
ครับ
ทางเดินมันแคบแต่พื้นที่เอกชนมันมีพื้นที่ที่แบ่งปันได้
ครับ
ถ้าทุกคนช่วยกันผมว่าเมืองมันจะน่าอยู่ขึ้นแล้วถามว่าพอเมืองดีขึ้นทุกอย่างก็ดีขึ้นถูกไหมร้านค้าก็สวยขึ้น หาบไม่มีไม่มีหาบเร่แผงลอยเกะกะทางเดินก็ดีขึ้นสุดท้ายโครงการก็ดีขึ้นด้วยผมว่าผมว่ามันก็เป็นช่วยเหลือกันแล้วก็พนักงานในตึกเองซึ่งอาจจะรายได้ไม่เยอะไงเขาก็ไม่รู้จะไปทานข้าวทานอะไรที่ไหนถูกไหมแต่น้อยมีอาหารที่ไม่แพง
ครับ
ก็มีทางเลือกให้คนในตึกด้วย
ใช่
ไม่ต้องไปไกลก็มีเวลากลับไปทำงานมากขึ้น
ครับ
ถูกว่าแทนที่จะเดินไปกินโอ้โหหาที่กินไกลอะไรเงี้ยนะผมว่าก็เป็นเป็นวินวินนะก็ต้องขอบคุณทางโครงการมากเลยก็เอกชนท่านใดที่สนใจนะครับก็เชิญร่วมกันนะ
ติดต่อไปทางเพจ
ผมว่ามีที่ผมว่ากรุงเทพมีที่มากพอสำหรับทุกคน ขอให้เราแบ่งปันกันนะนะเอาพื้นที่มาแบ่งปันกันแล้วก็ช่วยกันกับดูแลและอยู่ในพื้นที่เอกชนเนี่ยมันกลับดูแลง่ายขึ้นด้วย
ใช่
ว่าเรามีสิทธิ์จะบอกว่าทำอะไรไม่ทำอะไรใส่เอี้ยมใส่หมวกว่ามีการความสะอาดอะไรเงี้ยแต่อยู่บนที่สาธารณะเนี่ยมันคุยไม่รู้เรื่องอะนะครับ
ความสะอาด
ก็ขอบคุณมากเลยนะก็เดี๋ยวจะขยายผลต่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค ท่านผอ.ก็ฝากด้วยนะ
ต้องขยายผลต่อนะฮะ
ท่านผอ. อันนี้คือปทุมวันอันนี้คือบางรัก
รัก
อันนี้คือท่านผอ.เทศกิจใหญ่ ทุกคนก็ทำงานหนักเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของเมืองครับ โอเค ขอบคุณมากเลยนะ ไปทุกคนกลับไปทำงานได้แล้วเทศกิจไปแล้วมาอยู่เยอะไปแล้วไปไปทำงานได้แล้วไปทำงานได้แล้ว
<laughs> โอเคท่านผู้ชมครับ
นะ โอเค
ก็เป็นโครงการดีๆนะท่านผู้ชมครับฮัลโหลหาบเร่นะท่านผู้ชมครับ
มาดูงาน
ที่ห้างสามย่านมิตรทาวน์นะท่านผู้ชมก็มีการเปิดพื้นที่ให้กับพ่อค้าแม่ค้านะครับ ได้มา จำหน่ายอาหารนะฮะภายในพื้นที่
เฮ้ยทำทำน้ำใหม่แล้ว
โดยรอบของห้างนะท่านผู้ชม โดยที่ไม่มีการเก็บค่าบริการหรือว่าเก็บค่าที่นะแต่อย่างใดนะท่านผู้ชมครับ
ดีมากนันขอบคุณมากนะ
แล้วก็สั่งขยายผลเป็นที่เรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ไปเลี้ยวซ้ายต่อไป
สำหรับการความร่วมมือกับเอกชนนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านชัชชาติ สิทธิพันธุ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับและต้องขอขอบคุณนะครับคุณสุพิชยา ณ สมทรงครับผู้อำนวยการเขตปทุมวันครับและต้องขอขอบคุณครับแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับคณะผู้บริหารศูนย์การค้า
อ่ะโอเคท่านผู้ชมครับนี่ก็คือโครงการดีๆนะครับ
สามย่านมิตรทาวน์ครับ ที่วันนี้นะครับเราร่วมมือกันครับสร้างสรรค์พื้นที่ดีๆ
ที่มี ความร่วมมือ
บนพื้นที่ของศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์นะครับ
จาก ภาคเอกชนนะฮะท่านผู้ชม
สามย่านมิตรทาวน์นะครับร่วมมือกับสำนักงานเขตปทุมวันครับจัดโครงการฮัลโหลหาบเร่ครับ
ท่านผู้ชมก็สามารถมา ซื้อ มาหาของทานกันได้นะฮะ
เพื่อเป็นพื้นที่ดีๆให้กับร้านค้าหาบเร่แผงลอยต่างๆนะครับเป็นผู้ค้าชุมชนรายย่อยในชุมชนย่านเขตปทุมวันครับได้มีพื้นที่ดีๆนะครับโดยไม่ต้องเสียค่าเช่าพื้นที่ใดๆทั้งสิ้นสามารถค้าขายอาหารนะครับแล้วก็สินค้าอื่นๆได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
นี่พื้นที่ด้านข้างของห้างสามย่านมิตรทาวน์แห่งนี้นะครับ จานก็ได้น่าจะเป็นน้ำลำไยนะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็มีการหารือนะกับเทศกิจนะฮะแล้วก็ผู้อำนวยการเขตบางรักนะฮะ
แล้วก็ผมก็ขอเชิญชวนนะครับ ทุกๆท่านชาวมิตรทุกๆคนครับสามารถที่มาช้อปปิ้งกันได้มาซื้ออาหารอร่อยๆกันได้เรามาช่วยกันสนับสนุนนะครับร้านค้าที่อยู่ในย่านชุมชนในเขตปทุมวันเนี่ยนะครับให้เขามีโอกาสให้เขามีรายได้ที่เพิ่มขึ้นกันนะครับ และตลาดแห่งนี้นะครับอยู่บริเวณด้านข้างของศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์ครับฝั่งซอยถนนซอยจุฬาสี่ สิบสอง วันนี้ครับเดือนแห่งความรักมาดิบดีศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์ครับร่วมมือกับสำนักงานเขตปทุมวันมอบความรักให้กับร้านค้าทุกๆร้านค้าอย่างเต็มที่เลยนะครับ
บริเวณพื้นก็จะมีการปูเป็นแผ่นพลาสติกนะครับท่านผู้ชม
สามารถเปิดให้บริการนะครับต้อนรับทุกๆท่านได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่
เพื่อป้องกัน
สามสิบ เมษายนครับ
ความ
วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
คือการเปื้อนนะท่านผู้ชมฮะคือเพื่อความสะอาดนะแล้วก็กันเปื้อนไปในตัวด้วยนะฮะสำหรับตัวแผ่นพลาสติก
เสาร์อาทิตย์พ่อค้าทุกๆร้านก็จะต้องขอไปเตรียมวัตถุดิบนะครับไปเตรียมสินค้ากันนิดหนึ่งครับ
ที่อยู่บริเวณ
วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับในแต่ละวันเปิดด้วยกันสองรอบครับ
พื้นนะฮะของแต่ละร้านค้านะท่านผู้ชม
รอบแรกนะครับเปิดตั้งแต่เช้าครับแปดนาฬิกาไปจนถึงสิบสี่นาฬิกาครับ
ที่ จำหน่ายอยู่ภายในพื้นที่นะครับ
รอบที่สองนะครับ เปิดบริการนะครับ สิบห้านาฬิกาไปจนถึงยี่สิบ
ตรงนี้ก็กว้างนะท่านผู้ชมนี่น่าจะได้ <laughs> น่าจะได้หลายร้อยล้านเลยนะตรงจุดนี้นะ
หยุดเสาร์อาทิตย์ครับจะเริ่ม
นี่ยาวไปเลยนะฮะน่าจะได้
เมษแล้วก็เข้ากัน
ร้านค้าเยอะพอสมควรเลยนะท่านผู้ชม
วันที่ สามสิบ เมษายนเลยนะครับก็ขอให้ทุกๆร้านค้าขายดิบขายดีกันยาวๆนะครับมาร่วมอุดหนุนทุกๆร้านค้านะครับมาด้วยกันนะครับ ก็หวังว่าวันนี้พื้นที่ดีๆตรงนี้ของศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์
อ่ะโอเคท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยว
นะครับก็จะเป็นประโยชน์อันสูงสุดให้กับ
แอดมินขอยุติการรายงานเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด
ทุกๆ
subscribe theREPUBLIC ด้วยนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม theREPUBLIC นะฮะเดี๋ยว แล้วพบกันใหม่นะท่านผู้ชมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
มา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  อ๋อจริงดิช่วยกัน อ๋อสวัสดีครับ ไปวิ่งด้วยกันมาหลังไปวิ่งด้วยกันนะ ไม่ดีหรอก ลบกันลบก็ไปบวก โอเค
ความน่ารักมาก
ก็คิดบวกครับ
หาเสียงนะท่านผู้ชมฮะตั้งแต่งานไฮมันต่างๆคุณผู้ชม
อย่าคิดอะไรมากอย่าคิดอะไรมาก อ๋อ ก็อะไรที่ อะไรที่ไม่ดีก็วางไว้อย่าไปแบกหนักกระเป๋า เพราะเราแบกไปคนอื่นไม่สนใจแล้วเขาพูดแล้วก็หายไปเลยเราอย่ามาเก็บไว้ในใจเรา ได้เราก็วางไว้เถอะเก็บเลยหลังก็อย่ามา เอออย่าไปสนใจ ถ้าเรื่องไม่ดีก็อย่าไปอ่านมันเป็นกำลังใจให้นะครับทุกคน อ้าวเหรอ อ๋อ อ้าวผมครับ ดีครับ อ๋อโอเค ยินดีครับยินดีครับขอบคุณนะ โอเค ได้จ้ะ
ดีใจพอยัง พอยังแต่เขายังอยู่นะอุ้ยขอโทษค่ะ
โอเค ได้จ้ะ โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่ไหนเนี่ยเรียนที่ไหน คณะอะไร เออพี่ว่า รุ่นไหนวะเนี่ย อ่า ทำอะไรนะ บ็อกกี้คือเหรอ อ๋อโอเคโอเคโอเค เก่งนะเนี่ย โอเคเก่งมากเก่งมาก โอเคครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ยินดีครับโอ้ดีนะ โอเคคณะไหนครับ เออยินดีครับครับ ได้ครับ กินเนี่ยกินหาบเร่ปะเนี่ย โอเคครับไปละ เลยครับเชิญครับคณะไหนเนี่ย เอาจริงดิ เป็นรายงานตัวโอเคยัง อ้าวโอเค เก่งนะเนี่ย อ๋อปีไหนแล้วครับปีหนึ่งดีนะ